สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเป็นหนึ่งในนิวรณ์5ประการ ซึ่งเป็นเครื่องกั้นไม่ให้เราเข้าถึงธรรมะภายใน และก็เป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ต่อการปฏิบัติธรรมที่เราต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ ตราบใดที่ยังมีความลังเลสงสัย เอ๊ะอะโน่นนี่นั่น หรือบางทีก็ตื่นเต้นเวลาเกิดประสบการณ์ภายใน ก็จะส่งผลให้ใจของเรานั้น ไม่อาจจะหยุดนิ่งสนิทได้สมบูรณ์ 100% ก็และถ้าเรายังไม่สามารถสลัดความลังเลสงสัย หรือว่าความตื่นเต้นออกไปจากใจได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปฏิบัติธรรมที่เราเกิดประสบการณ์ภายใน จะต้องทำอย่างไรถึงจะไม่ตื่นเต้นและไม่ลังเลสงสัย ในเรื่องนี้ครูไม่ใหญ่ได้ให้หลักวิชาในการก้าวข้ามอุปสรรคไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อสว่างแล้วก็อย่าไปตื่นเต้น อย่าไปสงสัย บางทีพอสว่าง อ้าว สงสัยอีกแล้ว เอ๊ะ เราเปิดไฟไว้หรือเปล่า แสงมันแทงทะลุเปลือกตาเข้ามาในท้องหรือเปล่า ไม่ต้องไปสงสัยว่าแสงมันมาจากทางไหน เราเปิดไฟหรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดเลย ให้ทำเฉยๆ มีแสงสว่างมาก็ดีแล้ว อย่าสงสัย อย่าตื่นเต้นมันก็เป็นเหมือนกับแสงเงินแสงทองที่ปรากฏตอนรุ่งอรุณนั่นแหละ แต่นั่นมันแสงภายนอก นี่เป็นแสงภายใน เกิดขึ้นเมื่อใจบริสุทธิ์ เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์ เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ใคร่ในธรรม ฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ แล้วเดี๋ยวแสงเงินแสงทองภายในก็จะมาปรากฏ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้าเราคิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา มันก็จะไม่ตื่นเต้นเหมือนเราเห็นดวงอาทิตย์ในยามเช้าของทุกเช้าอย่างนั้น และความไม่ตื่นเต้นตรงนี้จะทำให้ใจนิ่งลงไปอีก หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เห็นดวงใสๆ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแสงภายใน แล้วเดี๋ยวก็เห็นกายในกาย เห็นองค์พระ เห็นไปตามลำดับอย่างนี้ คุณผู้ชมคะ คุณครูแม่ใหญ่ท่านย้ำอยู่บ่อยครั้งนะคะว่า มีอะไรให้ดูก็ดูไป มีความมืดให้ดูก็ดูไป มีความสว่างให้ดูก็ดูไป มีภาพอะไรให้ดูก็ดูไปเฉยๆ เรื่อยๆ อย่างสบายๆ โดยไม่คิดอะไรทั้งสิ้น มันฝึกวางใจให้ถูกวิธี ทำซ้ำๆบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะชำนาญ มั่นใจ แล้วก็จะหายสงสัยและหายตื่นเต้นไปเอง ดังนั้นเราต้องหมั่นน้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ให้ได้ตลอดทุกช่วงเวลาในทุกภารกิจของชีวิตนะคะ และเมื่อใจของเราหยุดนิ่งถูกส่วนก้าวข้ามนิวรณ์5ไปได้แล้ว เราก็จะเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้อย่างอัศจรรย์ และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูแม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่าใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ